เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณชมพู่ เรื่องที่คุณชมพู่เขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้เข้ามาฝึกงานในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองรอง ซึ่งตลอดระยะเวลาการฝึกงานที่โรงแรมแห่งนี้มันทำให้คุณชมพู่ได้เจอเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับวิญญาณ เรื่องที่ไม่มีใครอยากเล่า เรื่องที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ตัวคุณชมพู่ดันเจอ ขออนุญาตเรียกคุณชมแล้วกันนะครับคุณผู้ฟัง คุณชมเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคกลาง แน่นอนครับว่าในตอนที่ใกล้จะเรียนจบ มันต้องมีการฝึกงาน หรือในบางสาขาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทำวิทยานิพนธ์ ซึ่งสาขาที่คุณชมเขาเรียนเนี่ยคือสาขาการโรงแรม คุณชมจึงจำเป็นจะต้องไปฝึกงานตามโรงแรมต่างๆ หรือไม่ก็ฝึกงานในบริษัทที่อยู่ในสายงานที่เรียนแต่ด้วยความที่มหาวิทยาลัยที่เรียนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โต ถ้าจะเรียกให้ถูกก็คือแทบจะโนเนมเลยก็ว่าได้ครับ ในตอนที่เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ คุณชมเขาเอาแค่สะดวกในการเดินทางไปเรียน ซึ่งพอเป็นแบบนั้น connection ต่างๆจากรุ่นพี่หรืออาจารย์ที่ส่งต่อ คืองานที่จะฝากฝังรุ่นน้องมันก็เลยน้อยตามไปด้วย คุณชมก็เลยร่อนจดหมายขอฝึกงานไปหลายที่ทั้งบริษัทเอกชน บริษัทเอเจนซี่ ทั้งโรงแรมต่างๆมากมาย แต่มันไม่ได้รับการตอบกลับมาเลยแม้แต่ที่เดียวจนท้ายที่สุดแล้วคุณชมก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ อาจารย์ท่านก็พยายามช่วยให้มีที่ฝึกงาน โดยสถานที่แห่งนั้นเนี่ยก็คือโรงแรมเนี่ยแหละ แต่มันจะเป็นโรงแรมในเมืองรอง คือเป็นเมืองต่างจังหวัดที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งเบอร์สอง คล้ายกับเป็นจังหวัดทั่วไปครับที่มีนักท่องเที่ยวแต่ก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นดังมากนัก เขาถึงเรียกว่าเป็นโรงแรมเมืองรอง ด้วยความที่เวลาในตอนนั้นเนี่ยมันคือโค้งสุดท้ายที่จะยื่นขอฝึกงานแล้ว คุณชมเองจึงไม่ได้มีตัวเลือกมากมายนัก รีบตอบตกลงรับคำอาจารย์ไปว่าจะฝึกงานที่นั่น แต่ว่าก็ไม่ได้ฝึกคนเดียวนะครับ ฝึกกับเพื่อนในสาขาอีกคนนึง เพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าคุณฝน คือเรียนกันคนละห้องแต่ว่าเป็นเอกวิชาเดียวกัน พอคุณชมรู้ว่าตัวเองมีเพื่อนเนี่ยก็ค่อยสบายใจหน่อย คือไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเพราะว่าตลอดระยะเวลาฝึกงานเนี่ยมันจำเป็นจะต้องกินจะต้องนอนที่โรงแรมแห่งนั้นตลอดหลายเดือน มีเพื่อนจากมหาวิทยาลัยเดียวกันไปด้วยค่อยอุ่นใจหน่อย โรงแรมแห่งนี้มันเป็นโรงแรมที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นอาคารสำหรับเข้าพัก หก ชั้น แล้วก็มีอาคารแยกสำหรับ facility ต่างๆ ทั้งห้องอาหาร สระว่ายน้ำ ซึ่งทำเลที่ตั้งของโรงแรมเนี่ยมันอยู่แทบจะใจกลางเมืองเลยเรียกได้ว่าหากเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดนี้ ต้องไม่พลาดโรงแรมแห่งนี้แน่นอน ในวันแรกที่เดินทางมาถึงโรงแรมแห่งนี้ คุณชมกับคุณฝนเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานวันแรกเลยนะครับ คือมาถึงก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลแล้วก็แนะนำรายละเอียดทั้งหมดของโรงแรม เหมือนกับว่าวันแรกนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่ทั้งหมดในโรงแรม โดยที่หลังจากที่พี่เลี้ยงเขาพาทัวร์โรงแรมเรียบร้อยแล้ว พี่เขาก็พาคุณชมกับคุณฝนไปที่ห้องพัก ซึ่งเป็นห้องพักที่ชั้นล่างสุดของโรงแรมแห่งนี้ เป็นห้องที่อยู่ติดกับแผนกซักล้าง คือในระหว่างทางที่เดินไปที่ห้องพัก มันจำเป็นจะต้องเดินผ่านห้องซักล้างที่พวกป้าแม่บ้านแกทำงานกันอยู่ หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปเป็นสัปดาห์เลย พอคุณชมอยู่ที่นี่ได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มที่จะสนิทกับพวกพี่ๆที่ทำงาน รวมถึงพวกป้าแม่บ้านที่ทำงานอยู่ที่ห้องซักล้างด้วย คือพวกป้าๆเนี่ยค่อนข้างจะสนิทมากเลยครับ เพราะว่าพวกแกคุยเก่ง แถมยังทำงานอยู่ที่หน้าห้องที่คุณชมพัก ในทุกเช้าถ้าเปิดประตูออกมาก็จะเจอพวกป้าแกทำงานอยู่ตรงนั้นทุกเช้าเลย กลายเป็นว่าพอเจอกันบ่อยก็สนิทกันมาก ในวันหนึ่งคุณชมได้ยินป้าแม่บ้านเขาคุยกันถึงเรื่องอะไรสักอย่างในโรงแรมแห่งนี้ ในตอนนั้นเนี่ยตัวเองพยายามถามไปเท่าไหร่ พวกป้าแกก็ไม่ยอมบอก ไม่ยอมเล่าให้ฟังเลย ป้าเขาบอกปัดๆไปครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนูนะ หนูทำงานของหนูไปเถอะ เดี๋ยวไม่นานก็ฝึกงานเสร็จแล้ว คุณชมได้ยินพวกป้าเขาคุยกันประมาณว่า วันก่อนเนี่ยเกิดเรื่องอีกแล้ว นักท่องเที่ยวลงมาร้องเรียนที่ล็อบบี้ห้องเดิมเลย คือได้ยินแกพูดอะไรกันทำนองนี้ครับ ประมาณคำว่าร้องเรียน หรือไม่ก็นักท่องเที่ยวเขาไม่ยอมนอน หรือนักท่องเที่ยวเขานอนไม่ได้อะไรทำนองนั้น มันเหมือนกับว่าเขาเจอปัญหาในห้องพักห้องหนึ่งในโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ลงมาร้องเรียน ขอให้ทางล็อบบี้เนี่ยเปลี่ยนห้องพักให้บ่อยมาก คุณชมกับคุณฝนก็เคยคุยกันเรื่องนี้หลายครั้ง แต่เพื่อนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเรื่องอะไร เพราะว่าพวกพี่ๆที่ reception เนี่ยก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเหมือนกัน อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ คือคุณชมเนี่ยเขาจะทำงานอยู่กับพวกป้าแม่บ้าน คือแผนกแม่บ้าน แล้วก็พวกพี่ๆที่ห้องอาหาร ส่วนคุณฝนจะทำงานกับพวกพี่ๆที่ reception คือทำงานแยกแผนกกัน คนหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายหน้าบ้านที่รับลูกค้า ส่วนอีกคนนึงก็จะทำงานเบื้องหลัง คอยเตรียมห้อง แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเนี่ยคุณฝนเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนที่เขาเข้ากะกลางคืนประมาณตีสามกว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งเขาเดินหัวเสียลงมาจากห้องพัก พอเดินลงมาถึงล็อบบี้เขาก็พูดจาโมโหอะไรสักอย่าง คือลูกค้าเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คุณฝนเขาฟังไม่ค่อยออก เพราะว่าตัวเขาเองไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษ แต่ใจความสำคัญที่พี่หัวหน้าเขาสั่งให้ทำหลังจากที่ลูกค้าคนนั้นเขาโวยวายก็คือ หัวหน้าเขาสั่งให้คุณฝนกับพี่พนักงานอีกคนนึงเดินตามลูกค้าขึ้นไปที่ห้องพัก เพราะว่าลูกค้าคนนั้นเขาบอกว่าที่ห้องเขาเนี่ยมันมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจนเขานอนไม่ได้ และพอเดินขึ้นไปถึงห้อง ลูกค้าชาวต่างชาติคนนั้นเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ และก็ชี้มือไปที่โทรศัพท์ในห้อง เหมือนประมาณว่าโทรศัพท์มันช็อตเสียงดัง มันคล้ายกับเป็นเสียงสัญญาณแทรกดังขึ้นมาตลอดเวลา จนตัวเขาเองเนี่ยนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เลย และที่เขาโกรธก็คือเขาพยายามโทรกลับมาที่ล็อบบี้แล้วหลายครั้ง แต่ว่าคนที่รับสายเนี่ยดันพูดเป็นภาษาไทยกับเขา ลูกค้าเขาบอกกับปลายสายไปว่าช่วยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง แต่พนักงานในสายก็พูดแต่ภาษาไทย แล้วก็พูดย้ำๆอยู่คำเดิมจนตัวเขาเองหัวเสีย ในตอนที่คุณฝนเขาฟังเรื่องที่พี่พนักงานที่เดินขึ้นมาเป็นเพื่อนเขาแปลให้ฟัง ตัวเขาเองก็แปลกใจนะครับ เพราะว่าตัวคุณฝนเนี่ยแหละ คือคนที่นั่งติดกับโทรศัพท์ที่ reception ในคืนนั้นเนี่ยคุณฝนเขาบอกว่าไม่เห็นจะมีแขกคนไหนโทรลงมาที่ล็อบบี้เลย แต่ฝรั่งตรงหน้าคนนี้เขาดันบอกว่าเขาโทรลงมาหลายครั้ง และทุกครั้งก็มีคนรับ และก็พูดเป็นภาษาไทยกับเขาด้วย ที่น่าแปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คุณฝนเขาดันชะโงกไปดูที่หลังชั้นวางโทรศัพท์ของห้องพักห้องนั้น ปรากฏว่าสายโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ถูกเสียบเอาไว้ และในเมื่อสายมันไม่ได้เสียบ ลูกค้าฝรั่งคนนี้เขาจะโทรติดที่ล็อบบี้ได้ยังไง ในตอนนั้นครับด้วยความที่มันดึกมากแล้ว พี่พนักงานที่เดินขึ้นมาด้วยเขาก็เลยแก้ปัญหา แก้โดยการรื้อโทรศัพท์ออกมาจากห้องพักห้องนั้นเลย กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะรายงานเรื่องนี้ให้กับผู้จัดการทราบ แล้วก็ตามช่างขึ้นมาซ่อมโทรศัพท์ในห้องพักห้องนี้ ในคืนวันนั้นพวกพี่ๆที่ reception ก็ลงความเห็นกันว่าสายโทรศัพท์มันน่าจะช็อต มันเลยทำให้โทรศัพท์มันมีเสียงเหมือนคลื่นแทรกดังขึ้นมาตลอดเวลา ส่วนเรื่องที่ลูกค้าฝรั่งคนนั้นเขาบอกว่าโทรลงมาที่ล็อบบี้แล้วมีคนรับ พวกพี่ๆเขาลงความเห็นว่าลูกค้าฝรั่งคนนั้นเขาน่าจะเมาจนหลอนไปเอง คิดแบบนี้เนี่ยทุกคนจะได้สบายใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ด้วยความที่ตัวคุณชมเองเนี่ยทำงานกับป้าแผนกแม่บ้านใช่ไหม อย่างที่บอกไปเลยครับ คือเวลาลูกค้าเขาเช็คเอาท์เนี่ย ทาง reception จะวอมาบอกว่าลูกค้าห้องนั้นห้องนี้จะเช็คเอาท์นะ ให้คุณชมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินในห้องหน่อย หากไม่มีอะไรเสียหาย คุณชมก็จะวอกลับไปที่ reception เพื่อที่จะเป็นการ confirm ว่าลูกค้าสามารถเช็คเอาท์แล้วก็ออกไปได้เลย ในวันนั้นครับ เสียงวอมันดังขึ้นมาจากข้างเอว คุณฝนนั่นแหละเป็นคนวอมา บอกว่าลูกค้าห้อง สามศูนย์แปด เขาเช็คเอาท์ให้เข้าไปตรวจของหน่อย ซึ่งพอคุณชมเดินเข้าไปในห้อง ทุกอย่างมันก็ปกติดี ไม่มีทรัพย์สินเสียหาย และพอเช็คแล้วเป็นแบบนั้น คุณชมก็วอกลับไปบอกเพื่อนว่าห้องเรียบร้อย แต่ในจังหวะที่กำลังจะเดินออกจากห้อง อยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ที่กลางห้องมันก็มีสัญญาณดังขึ้น พอสัญญาณมันดัง มันก็มีเสียงเหมือนปุ่มที่โทรศัพท์เครื่องนั้นมันถูกกดสลับ สลับจากหูฟังเป็นลำโพงสปีกเกอร์ ไม่นานนัก มันมีเสียงแว่วๆของคนคนหนึ่ง เสียงมันดังออกมาจากลำโพงของโทรศัพท์ มันเป็นเสียงของคนที่หายใจรุนแรง เหมือนคนหอบ เหมือนคนหายใจไม่ออก ในตอนที่คุณชมได้ยินก็ยืนงงเลย ลึกๆในใจเนี่ยก็ชักเริ่มกลัว ค่อยๆเดินไปที่โทรศัพท์ แล้วก็ตะโกนใส่ลำโพงของโทรศัพท์ไปว่า ฝน กูไม่เล่นนะ กูกลัวนะเนี่ย ในตอนนั้นคิดว่าเพื่อนเขาแกล้งครับ ด้วยความที่คุยกันเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับห้องในชั้นสามบ่อยๆ แต่พอพูดแบบนั้นไป เสียงในโทรศัพท์มันก็ดันไม่หยุด มันเป็นเสียงของคนที่กำลังจะพูด แต่พูดไม่ออก เหมือนคนกำลังหายใจไม่ทัน คุณชมในตอนนั้นพอเริ่มกลัวขึ้นกลัวขึ้น ตัวเองจึงรีบเดินมุ่งเข้าไปหาโทรศัพท์ แล้วก็คว้าหูโทรศัพท์ยกขึ้น แล้วก็วางกระแทกกลับลงไปที่เดิมเป็นการตัดสายทิ้ง แต่พอวางหูโทรศัพท์ไปและหันหลังกลับเพื่อที่จะเดินออกจากห้อง เสียงสัญญาณวอที่เอวเนี่ยมันดันดังขึ้น ในตอนนั้นคิดว่าเพื่อนน่าจะวอกลับมาขอโทษที่อำเล่น คุณชมจึงรีบยกวอขึ้นมาจ่อที่ปาก แล้วก็พูดสวนใส่วอไปทันทีว่ากูไม่ตลกนะฝน แต่เสียงที่ดังออกมาจากวอนั้น มันดันพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย มันเป็นเสียงของใครก็ไม่รู้ครับ เป็นเสียงที่ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่เสียงคุณฝนด้วย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือนอกจากเสียงผู้หญิงปริศนาในวอที่ถืออยู่ในมือ หางตาทางด้านซ้ายของคุณชมดันเห็นว่าตอนนี้ กระจกในห้องน้ำมันมีเงาของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองมาทางตัวเอง ในตอนนั้นคุณชมตกใจมากครับ กรี๊ดเสียงดังลั่น วิ่งลงมาจากชั้นสามลงมาที่ล็อบบี้ วิ่งไปเกาะผนังไป พยุงตัวเองไป คือกลัวจนขาสั่นจนแทบไม่มีแรงเลย พอวิ่งลงมาถึงล็อบบี้ ตัวเองก็หน้าเสียรีบวิ่งไปกอดเพื่อน จำได้ดีครับว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำตาซึมเบะปากพูดอะไรไม่ถูกเลย ต้องตั้งสติอยู่นานกว่าจะสื่อสารกับพวกพี่ๆเขาได้ รวมความแล้ววันนั้นเนี่ยตัวเองทำงานไม่ได้เลย พี่ผู้จัดการเขาก็เลยบอกให้เซ็นใบลาป่วยแล้วก็ไปนอนพักซะ ให้ลาทั้งคุณชม ให้ลาทั้งคุณฝนเลย คือลาด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ประมาณว่าให้คุณฝนลาไปอยู่เป็นเพื่อน พี่ผู้จัดการกลัวว่าคุณชมจะอยู่ไม่ได้ ซึ่งหลังจากวันนั้นมา พี่ผู้จัดการเขาก็สั่งกับพนักงานทุกคนว่า อย่าให้น้องฝึกงานไปทำงานบนชั้นสาม ให้หางานอื่นให้น้องเขาทำแทน ซึ่งในตอนที่ตัวคุณชมได้ยินคำสั่งนี้เนี่ยตัวเองก็แอบงงเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าเพราะคำสั่งนี้เนี่ยแหละครับ มันทำให้ตัวคุณชมมั่นใจว่าที่ชั้นสามของโรงแรมแห่งนี้เนี่ย มันต้องเคยมีเรื่องราวอะไรสักอย่างก่อนที่ตัวเองจะมาฝึกงานแน่ๆ จนเวลามันผ่านไปตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเรื่องจนถึงวันที่ฝึกงานจบคุณชมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันเคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ แต่ถึงตัวเองจะไม่รู้แต่คุณฝนเขารู้ คือในตอนที่ฝึกงานครับมันฝึกกันหลายเดือนใช่ไหมล่ะยิ่งนานวันมันทำให้คุณฝนกับพี่ที่ทำงานเนี่ยสนิทกันมากขึ้น ที่แผนก reception ครับมันจะมีพี่คนหนึ่งที่คุณฝนเขาทำงานด้วยและก็สนิทกันมากๆพี่เขาคงเห็นว่าบอกไปเนี่ยก็น่าจะไม่มีผลกระทบอะไรแล้วมั้งเพราะว่าคุณฝนเองก็ไม่ใช่คนที่นี่แถมพอฝึกงานเสร็จคุณฝนก็กลับจังหวัดบ้านเกิดไปแล้วด้วยเมาส์กันไปเมาส์กันมาความลับบริษัทก็ดันหลุดเฉยเลย พี่เขาบอกครับว่าช่วงสงกรานต์เมื่อหลายปีก่อนที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเคยมีลูกค้าที่เข้าพักเสียชีวิตที่ห้องสามศูนย์แปด เสียแบบไม่มีใครรู้ด้วยนะเพราะว่าลูกค้าเขามีโรคประจำตัวและโรคเขาก็กำเริบตอนกลางคืนมารู้อีกทีนึงเนี่ยก็คือตอนเช้าตอนที่ reception โทรไปบอกว่าถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วโทรไปหลายสายโทรยังไงก็โทรไม่ติดมันเหมือนกับว่าสายโทรศัพท์สัญญาณของห้องพักห้องนั้นมันหายไปและพอพนักงานกับแม่บ้านขึ้นไปเคาะห้องดูก็ดันไม่มีคนเปิดประตูอีกจนท้ายที่สุดต้องใช้กุญแจไขห้องพักเข้าไปปรากฏว่าเจอร่างของลูกค้าที่เข้าพักนอนเสียชีวิตร่างนั้นเอามือกุมหน้าอกตัวเองตาเหลือกขึ้นด้านบนเหมือนคนหายใจไม่ออก เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ญาติผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรนะครับญาติเขารู้ดีว่าผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวแต่พนักงานกะกลางคืนในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยสิเขารู้สึกผิดมากเลยเขาบอกว่าเขาทำงานตรงนั้นเขาไม่ได้ยินเสียงจริงๆว่ามีสายเข้าจากห้องสามศูนย์แปดมันเหมือนกับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาพยายามจะโทรลงมาที่ล็อบบี้เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าโรคประจำตัวเขากำเริบรุนแรงเขาโทรไม่ไหวเขาพยายามแล้วแต่มือไปปัดโทรศัพท์ร่วงลงมากับพื้นกลายเป็นว่ายังไม่ทันจะกดโทรแล้วดันเสียชีวิตซะก่อน พอคุณชมเองได้ยินเรื่องนี้จากปากเพื่อนครับตัวเขาเองเนี่ยก็ขนลุกซู่เลยรู้ได้ในทันทีว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นในห้องสามศูนย์แปดเขาพยายามจะขอความช่วยเหลือจากตัวคุณชมอย่างแน่นอนแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณชมก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขานะครับแต่ตัวคุณชมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรับได้ไหมและที่คุณชมทำบุญไปให้ในครั้งนี้เนี่ยมันคือสิ่งเดียวที่ตัวเขาจะสามารถทำให้ได้ไม่สามารถทำอย่างอื่นให้ได้จริงๆเพราะว่าไม่รู้จักกัน มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคุณผู้ฟังที่ยืนยันได้ว่าวิญญาณเขาพยายามสื่อสารแล้วจริงๆไม่ว่าจะสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือว่าแขกที่เข้าพักแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่เข้าพักนั้นเป็นต่างชาติไงเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าต่างชาติบางทีเขาก็ไม่ได้เชื่อเนาะส่วนใหญ่ด้วยแหละเขาไม่ได้เชื่อว่าผีมีจริงหรือว่าเรื่องพวกนี้มีจริงเขาเลยคิดว่าระบบของโทรศัพท์เนี่ยเสียแต่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณก็ได้ วิญญาณในห้องนั้นครับจิตสุดท้ายเขาพยายามจะติดต่อ reception เขาพยายามจะยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์นั้นขอความช่วยเหลือแต่ว่าเขาทำไม่สำเร็จซึ่งลักษณะที่เขาทำให้เห็นเนี่ยมันคือลักษณะเดียวกันในตอนก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจใจหนึ่งก็น่าสงสารนะอีกใจหนึ่งก็คือก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันบางทีมันอาจจะเป็นเวรกรรมของเขาก็ได้นะคุณผู้ฟังเรื่องโรคประจำตัวหรือว่าอุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยบางทีมันนอกเหตุเหนือผลเนาะร้อยวันพันปีตอนอยู่กับคนอื่นเนี่ยโรคไม่กำเริบแต่พออยู่คนเดียวโรคดันกำเริบให้คนช่วยเหลือไม่ได้มันเหมือนกับว่าอกุศลทั้งหลายเวรกรรมบาปกรรมทั้งหลายที่เราเคยทำไว้มันจะจ้องรอหาโอกาสที่มันจะสามารถให้ผลหรือว่าส่งผลให้กับชีวิตเราได้บางคำโบราณเขาถึงเรียกว่าอกุศลเข้าแทรกอะไรทำนองนั้นครับผมเคยได้ยินเหมือนกันนะการทำบุญให้คนที่ไม่ใช่ญาติเนี่ยบางทีเขาก็สามารถรับได้นะแต่ถ้าบุญเขาน้อยหรือว่าดวงวิญญาณดวงนั้นยังไม่สามารถโมทนาได้จริงๆตัวเขาเองก็รับไม่ได้นะครับจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยหรือว่าหมดเวรหมดกรรมของเขาจริงๆเขาถึงสามารถโมทนาแล้วก็ไปที่ชอบที่ชอบได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณชมพู่ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเขาต้องการความช่วยเหลือจากใครกันแน่อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขาสามารถสื่อสารได้เนาะหรือจำเป็นจะต้องเป็นญาติพี่น้องหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องเราก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่อท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ